ครับ เอฟซี พ่อใหญ่ท่าพาเลาะ มื้อนี้มากับไอ้โสครับพี่น้อง มาส่งซองอยู่งานสังฆทานบ้านอำเภอปทุมราชครับ วัดป่ากุงครับ เฮาก็สิย่างมาเบิ่งม้าเด้อครับพี่น้อง วัดเพิ่นก็สิมีการเลี้ยงม้าพร้อมเด้ เลี้ยงม้าพร้อมเลย นี่ครับพี่น้อง หม่องนี่ก็สิเป็นหม่องสถานที่ท่องเที่ยวครับ เพิ่นกำลังสร้างครับนี่ครับ ตัวนี้ก็สิเป็นพระนาคปกเด้อครับพี่น้องนี่ งานบุญสังฆทานครับ มาเบิ่งม้าครับพี่น้อง เพิ่นกำลังได้สร้างพุ้นครับพี่น้องพี่ โอ้ พญานาคเพิ่นก็เฮ็ดคักเนาะ นี่เด้อม้าเด้อครับเด้อ ใครบ่เคยเห็นม้าครับ วัดเพิ่นมีม้าเลี้ยงเด้อครับ สี่ห้าหกโตพุ้นครับพี่น้อง นี่ ม้าครับพี่น้อง เคยเห็นม้าบ่ครับนี่ กินหญ้าอยู่นี่ครับ นี่คืออยู่อำเภอปทุมราชครับพี่น้อง ม้ากินหญ้า
โอ้ เชื่องดีเนาะ
โอ้ ม้าอยู่นำคนเนาะ โอ้ หลายโตเลยครับ จักโตนี่ สี่ห้าหกโต แบ้ก็มีอีกพุ้น แบ้ก็พอแบ้ทั้งพุ้น หางมันคือบ่ซ้ำกัน หางตัวผู้กับหางตัวแม่บ่ซ้ำกันเนาะ หางม้านี่เนาะ เบิ่งให้บายเบิ่งแน่ ให้บายเบิ่งแน่ นั่นครับพี่น้อง นี่ม้าเด้อครับ นั่นน่ะ โอ้ย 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 มันสิซนเอาบ่ เออ มันบ่ซนเอาบ่นี่ โอ้ย ซนแล้วกันเลยเนาะ ไอ้โซ คนกี่ทางเลยเนาะ จูบรถแล้ว เรือครับ บริเวณม้าครับ
โอ้ ลูกมันน่ะ
ฮะ
มันบ่ให้จับลูกมันน่ะ
ตัวผู้เด้อ ตัวแม่บ่ ตัวผู้น่ะ ตัวผู้
โอ้ ตัวผู้ โอ้ ตัวแม่ หางยาวกว่าตัวแม่
อันนี้ ไอ้จับดูหน่อยดิ ให้บายดูหน่อย มาเร็ว เออ มาเร็ว ให้บายดูหน่อย กินหญ้าแบบสะเวินเลยนะ บริเวณนี้คือเพิ่นเลี้ยงม้าครับพี่น้อง เพิ่นก็ได้ปลูกหญ้าเนาะครับพี่น้อง ใผบ่เคยเห็นม้าก็เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่เด้อครับพี่น้อง มาให้ดูหน่อย เร็ว มันเตะแต่เฮานี่แล้วกันนี่เนาะ นี่ก็คือบริเวณเพิ่นยกอันหัวพญานาคครับ ยกบ่ทันแล้วครับยกได้เช้าเพิ่นทำวิธีเพิ่นยกได้หัวหนึ่งครับพี่น้องก็สิประมาณ7หัวเนาะครับพี่น้องเนาะ
มันจะสร้างนาคปกบ่
ครับเพิ่นสร้างพระนาคปกครับนี่ บริเวณนี้รถเครนเพิ่นก็ยังโยกอยู่ครับแต่ว่าเขาไปใกล้บ่ได้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวมันอันตรายครับ
จะบวงสรวงมื้อเช้า
นี่บริเวณเด้อครับพี่น้องบ่อนสิเกิด หมองแหล่งท่องเที่ยว หมองใหม่อีกจุดหนึ่งเนาะครับพี่น้องของอำเภอเขมราโอของอำเภออันปทุมราชวงศาเนาะครับพี่น้อง อยู่บ้านนาหวาเนาะครับพี่น้อง บ้านนาหวาใหญ่แม่นบ่ ไปย่างไปขุนแล้วแล้วแหละ
ได้ซีนอยู่เด้อ
พญานาคเพิ่นก็เฮ็ดงามเด้อครับพี่น้องเพิ่นปั้นได้หัวไหวโตเพิ่นยังเฮ็ดบ่ทันแล้วครับพี่น้อง ที่บ่อนสิเกี่ยวขึ้นไปนี่เพิ่นยังใส่เหล็กใส่ค้างไว้อยู่นะครับพี่น้องไป
บ่ดี
จังหวะแล้ว นี่คือหมอง จุดท่องเที่ยวครับพี่น้องอีกจุดหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ก็วัยรุ่นหลายๆแน่เนาะครับพี่น้อง สุเจ้าอยู่บ้านใด
บ้านน้องยอครับ
บ้านน้องยอ อำเภอปทุมราช
ได้บ่อันก็ขอบคุณครับ
อำเภอกุกกระปุ่นอ๋อไก่กันอยู่ตัวนี่ มาไกลเนาะสุเจ้าเนาะ เพิ่นมาผู้บ่าวเพิ่นมาแต่กุดกระปุ่นเด้อครับเพิ่นมาสังฆทานนี่ครับพี่น้อง นี่ เพิ่นมาสังฆทานครับ โอ้ตัวนี้ก็น้องสโนครับกุดกระปุ่นกันแม่นบ่ โอ้ปทุมราชเนาะ อันนี้เพิ่นขึ้นมาไกลต่างกันนี่เพิ่นมาแต่ ฮะ
เรียนสโนว์ก็ออก
บ่ เพิ่นได้หมู่อยู่ทางพี่เนาะอันนี้ผู้บ่าวเด้อนี่เด้อ ผู้บ่าวบ้านน้องสโน อำเภอปทุมราชนี่ นี่ครับพี่น้อง เฮ้ยคุณบุหรี่ดิ บุหรี่ดิ
โทรหา
มาหลายหลายบาทด้วย ทั้งว่าแล้ว จ่ายเงินหรือบ่
ขอบคุณ ขอบคุณ
นี่คืองานสังฆทานเด้อครับพี่น้อง งานบุญสังฆทานครับ อยู่วัดป่ากุงครับ
ทีมงานนะครับ นายกเทศมนตรีนะครับ ตำบลปทุมราชวงศานะครับ นำโดยท่านปรากฏวีนะครับ ท่านรองนะครับ เลขา
ฮะ ครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องพ่อใหญ่ท่าพาเลาะเด้อครับพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปข้างหน้าเนาะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องพ่อใหญ่ท่าพาเลาะเนาะครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ